สูงวัยใจสมาร์ท กศน.ปลุกแรงใจให้วัยเก๋า ประเทศไทยในปัจจุบัน ได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ เนื่องจากประชากรตามข้อมูล ของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนประชากรประมาณ สิบสองล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง คน เป็นสัดส่วนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ ซึ่งเข้าตามหลักเกณฑ์การเป็นสังคมผู้สูงอายุ และส่งผลกระทบต่อประเทศในหลายมิติ เช่น ความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุ งบประมาณในการรักษาพยาบาลผู้สูงอายุ กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานกศน.จึงมุ่งเน้นจัดการศึกษาตลอดชีวิตในลักษณะของการเชื่อมโยง หนุนเสริม และต่อยอดองค์ความรู้ไปสู่ผู้สูงอายุ โดยการออกแบบการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในมิติของกศน.กศน.อำเภอพิบูลรักษ์ จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตในสี่มิติ ได้แก่ มิติด้านสุขภาพ ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ และด้านสภาพแวดล้อม มิติสุขภาพ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีจุดมุ่งหมาย เพื่อเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดีให้กับผู้สูงอายุ ให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ
ได้เข้าร่วมโครงการผู้สูงวัยใจสมาร์ทของกศน.อำเภอพิบูลรักษ์หลังจากนั้นพ่อก็ได้นำเอาความรู้ที่ได้รับก็มาใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องการดูแลสุขภาพเช่นการออกกำลังกายแล้วก็ได้เสริมสร้างอาชีพให้แก่ตัวเองด้วยหลังจากนั้นก็ได้นำเอาความรู้ไปเผยแพร่ต่อให้ความรู้แก่คนในครอบครัวเพื่อให้มีรายได้แล้วก็มีความรู้ด้านการส่งดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของครอบครัว
มิติสังคม มีการจัดการเรียนรู้ที่มีจุดมุ่งหมาย เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้สูงอายุ สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสมดุลและปกติสุข
พ่อได้เข้าร่วมโครงการผู้สูงวัยใจสมาร์ทของกศน.พิบูลรักษ์พ่อได้นำความรู้มาปรับใช้ในชีวิต และครอบครัว
เศรษฐกิจเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับผู้สูงอายุ อาทิ การวางแผนทางการเงิน การออมเงินในรูปแบบต่างๆ การจัดการทรัพย์สิน การมองเห็นช่องทางในการเข้าสู่อาชีพ เพื่อสร้างรายได้เสริม
อยากจะเชิญชวนผู้สูงวัย ทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาร่วมโครงการด้วยกันเพื่อที่จะได้ทำประโยชน์ให้แก่ตัวเอง ให้แก่สังคมให้แก่ครอบครัวนะครับ
มิติสภาพแวดล้อมเพื่อให้ผู้สูงอายุ มีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการเตรียมความพร้อมด้านที่อยู่อาศัย สิ่งอำนวยความสะดวก และสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตร
ประโยชน์ที่เขาได้ร่วมโครงการ หนึ่ง ดูแลสุขภาพ สองได้สร้างเสริมอาชีพ ขอเชิญชวนพี่น้องผู้สูงวัยทุกคนให้มาร่วมโครงการ ผู้สูงวัยใจสมาร์ทของกศนพิบูลรักษ์ทุกคนครับ
ประโยชน์ของการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของโครงการผู้สูงวัยใจสมาร์ท ของกศน.อำเภอพิบูลรักษ์นี้ครับ เราจะได้รับ ความรู้ ด้านการส่งเสริมสุขภาพ ด้านการดูแลสุขภาพร่างกาย ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยผู้สูงอายุนี่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานี โดย กศน.อำเภอพิบูลรักษ์ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุสูงวัยใจสมาร์ท เพื่อให้ผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรม มีสุขภาพที่ดี สุขภาพจิตใจดี มีรายได้เสริมเป็นการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งทั้งร่างกาย จิตใจ ส่งเสริมการดูแลตัวเองให้ได้ในวัยเกษียณ มีความพร้อมที่จะอยู่ในอนาคต ได้อย่างมีความสุข